สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Prerequisite Tutorial ของ Brain Code Camp เรื่อง EEG Analysis ค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวก่อน ชื่อ Kanyarat Benjasupawan หรืออีก ตอนนี้ทำงานเป็น Neuroscientist โดย Tutorial ในวันนี้ได้รับการจัดทำร่วมกับ my colleague ปัญจลีสุขพราวหรือป๊อป ซึ่งเป็น Robotic Engineer เราทั้งสองคนทำงานอยู่ที่ Cognitive Clinical and Computational Neuroscience Lab CCCN Chulalongkorn University และ Neuroscience Center for Research and Innovations NX King's Mongkut University Technology Thonburi Bangkok Thailand Tutorial นี้เราจะพูดถึงว่าการทำ EEG Pipeline Analysis มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง เพื่อจะวิเคราะห์การทำงานของสมองส่วน Cortex จาก Data EEG ที่เราเก็บมาได้ โดยเริ่มจาก EEG Analysis Software Install package Import data Preprocesses Analysis and Summary EEG Analysis Software เป็น Open Source Packages สำหรับการ Visualize รวมไปถึงการ Preprocess และ Analyze Brain Signal Software Packages ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในงานวิชาการคือ 1. MNE ซึ่งเป็น Python based packages และ 2. EEG Lab ซึ่งเป็น MATLAB based packages แต่ใน tutorial นี้เราจะใช้ MNE เพราะใช้ Python ซึ่งเป็น Open Source Programming Languages Dataset EEG ที่จะใช้ใน tutorial นี้มาจาก participant ที่กำลัง perform flanker task ซึ่งเป็น classic task ที่จะทดสอบสมาธิ องค์ประกอบของ task นี้ประกอบไปด้วย 1. Cue ซึ่งเป็นลูกศรบอกทิศทางว่า participant ต้องเคลื่อนสมาธิไปในทิศทางใด 2. Stimulus หรือสิ่งเร้าที่ขึ้นมาบนหน้าจอ เพื่อให้ participant ตอบว่าลูกศรที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้ชี้ไปที่รูปอะไร 3. Response เป็นการตอบของ participants 4. Feedback ที่บอกว่า participant ทำแบบทดสอบ trial นั้นได้ถูกหรือผิด โดยเมื่อเล่นครบ 1 ข้อของ task นี้จะเรียกว่า 1 trial และการเล่นซ้ำๆหลายๆ trial จะรวมเรียกเป็น 1 run โดยทางปฏิบัติแล้ว experimenter จะเซฟไฟล์ทีละ1 run เพื่อป้องกันการเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับ dataset ทั้งหมด หากมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นระหว่างการทำ experiment ก่อนที่จะเริ่ม analysis pipeline ต้อง install MNE package ก่อน โดยใช้ pip install MNE หลังจากนั้นจึง import package ที่ต้องการ เช่น OS MNE หรือ Drive โอเค เรามาเริ่ม import data กันเลย แต่ก่อนที่จะ import data เราจะต้อง mount หรือเชื่อม Google Drive ที่เก็บ data เข้ากับ Google Colab ก่อน แต่ทุกคนสามารถข้ามขั้นตอนนี้ได้เลยหากไม่ได้ทำใน Colab หรือเก็บ data ไว้ที่อื่น ขั้นแรกของการ import data จะใช้วิธีการ read ไฟล์ออกมาทีละไฟล์ เนื่องจาก data set นี้ถูกเก็บไว้แบบ 1 ไฟล์ต่อ 1 run ของ experiment เราจะต้อง read ออกมาทีละ run หลังจากนั้นจึง concatenate files ทั้งหมดเพื่อให้ได้ continuous EEG data ออกมา หลังจากนั้นก็ใช้ attribute raw.info มาเพื่อดูรายละเอียดเบื้องต้นเกี่ยวกับ data เช่น subject number EEG channel EOG channel sampling frequency high pass และ low pass filter แต่ทุกคนไม่ต้องกังวลคำพวกนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะพูดต่อไปใน tutorial นี้ ทั้งนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ raw ก็ได้ ถ้าเรา import data มาไว้ที่ variable ชื่ออื่น แต่ by default แล้วจะเก็บ raw ไว้ที่ variable ชื่อ raw นอกจาก read data ของ EEG signal แล้ว เราจะ read channel information ออกมาดูด้วย โดยใน tutorial นี้จะทำในรูปแบบของ dictionary โดยใส่ key value เป็น channel names และ channel types ตามลำดับ ทั้งนี้จะยังไม่มี channel types EXG ใน MNE ตอนนี้ที่เราเลือกมา จากที่อาจารย์ชอนกล่าวไปถึงแล้วก่อนหน้านี้ใน lecture EEG ว่า EXG เป็นอิเล็กโทรดที่ติดบริเวณรอบดวงตา ไม่ใช่ EEG channel แต่เป็น EOG signal ซึ่ง detect electrical signal ที่เกิดจากการเคลื่อนของที่ของดวงตา ดังนั้นเราจะต้อง set channel type ใน pipeline เพื่อที่จะสามารถนำ signal EEG มาใช้ในขั้นตอน pre-processes ต่อไปได้ ต่อไปเราจะต้อง set montage การ set montage คือการตั้งค่า channel locations ในรูปแบบ 3 มิติ ว่าเซ็นเซอร์มีการเรียงตัวอย่างไรบนศีรษะ ซึ่งการตั้งค่านี้จะใช้ในการ analyze EEG signal ว่ามาจากบริเวณใดของสมอง สำหรับ MNE package จะมี montage template ที่ติดตั้งมาด้วยอยู่แล้ว ซึ่งเซตโดย EEG System Developer สำหรับ montage system ที่จะใช้ใน tutorial นี้คือ BioSemi 64 ซึ่งเป็น EEG system ที่ใช้เก็บ data ที่เราจะใช้ analyze หลังจากนั้นเราจะได้ output ออกมาเป็นอิเล็กโทรดทั้ง 64 channels ที่เรียงอยู่บน EEG cap ตาม BioSemi 64 system หลังจากที่เรา import data set channel types และ set montage เราก็จะ plot data ออกมาดู แกน x เป็น time ในหน่วย second แกน y เป็น EEG และ EXG channels โอเค และนี่ก็คือหน้าตาของ raw EEG data ที่เรา plot ออกมานะคะ ตอนนี้เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการ pre-process EEG data ซึ่งเป็นการ clean data โดย remove artifacts หรือสัญญาณอื่น ๆ ที่ไม่ใช่สัญญาณสมองออกไป ทั้งนี้ pre-process เป็นขั้นตอนที่สำคัญ แต่ไม่สำคัญเท่าการเก็บ data ที่ clean มาตั้งแต่ต้น เนื่องจาก 1. Data ที่ clean ไม่จำเป็นต้องมีการ pre-process หรือ 2. การ pre-process อาจจะเอา artifacts ออกไม่หมดก็เป็นไปได้ ตัวอย่างของ artifacts คือ 1. Physiological artifacts เช่น muscle artifacts eye movement หรือเหงื่อ และ 2. Technical artifacts เช่น bad electrodes line noise หรือ electrical current ขั้นแรกเราจะมา re-reference ซึ่งเป็นการ set reference ระหว่าง analysis ซึ่งอาจจะแตกต่างจาก reference ที่ใช้ระหว่างการเก็บ data Re-reference สามารถทำได้แบบ 2 แบบหลักๆ คือ 1. Average reference โดยใช้ mean signal ที่เกิดจาก electrode ทั้งหมด หลังจากนั้นจึงเอาสัญญาณของแต่ละ electrode มาลบด้วยค่า mean นี้ ข้อดีคือสามารถ set reference หาก EEG signal ที่ได้จาก channel brain mastoid ไม่สามารถใช้ได้ แต่ข้อเสียคือหากมี bad electrodes จำนวนมากจะทำให้ค่า reference แย่ไปด้วย วิธีที่ 2 คือ mastoid reference วิธีนี้ใช้สัญญาณทั้งหมดลบด้วยสัญญาณที่เก็บได้จาก electrode บริเวณ mastoid หรือหลังหูมาคิดเป็น reference ทำไมถึงใช้ signal brain mastoid เพราะ mastoid เป็นส่วนที่ใกล้สมองที่สุด แต่ไม่มีสมองอยู่บริเวณนั้น มีแต่ air cell ซึ่งเป็นกระดูกที่มีรูพรุนและเต็มไปด้วยโพรงอากาศ ดังนั้นจึงมี assumption ว่า signal ที่ detect ได้จาก mastoid เป็นสัญญาณอื่นๆ ที่ไม่ใช่สัญญาณสมองนั่นเองค่ะ ใน tutorial นี้เราจะ re-reference โดยใช้ mastoid signal จาก EXG 1 และ EXG 2 หลังจากนั้นเราจะมาดู data ของเรากันค่ะ โดยแกน x เป็น time และแกน y เป็น EEG electrode หรือ EEG channels โอเค ทีนี้เราจะสามารถเปรียบเทียบ Data ก่อนและหลังการ reference โดยใช้ mastoid ได้ค่ะ เห็นไหมคะ หลังจากที่เรา set reference แล้ว Data มีความ clean มากขึ้นเมื่อเทียบกับ raw data ของเรา โอเค ไปกันต่อค่ะ หลังจาก re-reference แล้วเราจะ set sampling rate แต่เราจะ set ให้ sampling rate เป็นค่าที่ต้องการตั้งแต่ตอนเราเก็บ Data มาแล้ว จึงสามารถข้ามขั้นตอนนี้ได้ไปเลย แต่ทั้งนี้อันนี้ apply ได้เฉพาะกับ data set นี้ที่เราเอามาใช้เป็นตัวอย่างนะคะ ขั้นตอนการฟิลเตอร์เป็นการกรองสัญญาณอื่นๆออกไปโดยใช้ filtering threshold โดย filter มีหลายวิธี ดังที่อาจารย์ชอนกล่าวไปแล้วก่อนหน้านี้ เช่น low pass high pass band pass และ notch filter artifacts บางชนิดจะมีค่าความถี่ที่จำเพาะ ดังนั้นจึงสามารถ remove ออกไปได้โดยการใช้ฟิลเตอร์ เช่น power line noise หรือ electrical artifacts ที่มีความถี่อยู่ที่ 50 Hz แต่จริงๆแล้วก็คือไฟบ้านเรานั่นเองค่ะ Low pass frequency คือแปลว่า frequency ที่ต่ำกว่าค่านี้เราเอา โดย low pass frequency ใช้สำหรับการกรอง electrical activity ออกไป high pass frequency แปลว่า frequency สูงกว่าค่านี้เราเอา โดย High Pass Frequency ใช้สำหรับการ remove slow signal movement เช่น slow drift เหงื่อ muscle artifacts หรือ electrode fluctuation ที่เกิดจาก electrode ที่หลวมตอนเราเก็บ data มา การ set high pass และ low pass filter สามารถใช้ filter function ได้เลย โดยใส่ argument low frequency และ high frequency ตามลำดับ หลังจากที่เรา apply filter function แล้วเรามาดู output กันค่ะ ตอนนี้จะเห็นได้ว่า filter data มีความ noisy ที่ลดลงอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับ raw data ค่ะ แต่ทั้งนี้ไม่ใช่ทุก artifact จะถูก filter ออกไปหลังจากการ apply filter function ดังนั้นเราจึงต้องมีขั้นตอนอื่นๆ ในการ preprocess ซึ่งจะพูดต่อไปใน tutorial นี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือการตัด epoch แต่ก่อนจะตัด epoch เราจะต้องรู้จักกับ event trigger หรือ marking ของ timestamp ว่าณเวลานั้นมี events อะไรเกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่นใน flanker task ของเราจะมี event triggers คือ cue stimulus response และ feedback โดย trigger values หรือ event IDs ใน task นี้ตั้งค่าไว้ดังนี้ event IDs ตั้งแต่ 1 ถึง 36 คือ cue ขึ้นอยู่กับว่า trial number เป็น trial ที่เท่าไหร่ 101 คือ 101 คือ stimulus 102 คือ response 104 คือ feedback หลังจากนั้นเราก็เลือก events of interest ซึ่งขึ้นอยู่กับว่า research question ที่เราสนใจคืออะไร เช่น tutorial นี้เราสนใจ EEG signal ขณะที่มี stimulus บนหน้าจอ เราจะใช้ฟังก์ชัน pick events และใส่ event ID 101 เป็น argument จากนั้นก็ plot data ที่ log กับ stimulus event IDs ออกมาดู โดยใช้ฟังก์ชัน plot และใส่ argument ดังนี้ events เราใส่ variable events of interest ที่เราเซตไว้แล้วก่อนหน้านี้ค่ะ event ID เราใส่ event dict ซึ่งมี event ID หรือ stimulus ID 101 duration 50 second คือ plot time window ที่ 50 วินาทีออกมาดู start คือ plot time ตั้งแต่ 100 วินาทีหลังจาก experiment เริ่ม n channels คือใส่จำนวน channels ที่เราสนใจจะดู โดยในที่นี้จะเลือกมาทั้งหมด ทั้งนี้ argument พวกนี้สามารถปรับแต่งได้ตามที่เราสนใจเลยนะคะ ส่วน event color คือเลือกว่าจะเอา timestamp visualization สีอะไร แค่นั้นเอง output ก็จะเป็นดังนี้ค่ะ โดยแกน x เป็น time ในหน่วย second แกน y เป็น channels ทั้งหมดประกอบด้วย EXG และ EEG ค่ะ โอเค ตอนนี้เราจะมา epoch data กัน epoch คือการตัด EEG data เป็น chunks ตาม event ที่เราสนใจ จาก continuous data เป็น discontinuous data วิธีการตัด epoch คือการตัด data ตาม timestamp เป็นก่อนและหลัง event ที่เราสนใจ เช่น -1.5 คือ 1.5 วินาทีก่อน event trigger และ 2 คือ 2 วินาทีหลัง event triggers ทั้งนี้สามารถปรับแต่งได้ตามที่เราสนใจเช่นเดียวกัน Baseline argument คือ baseline correction เพื่อให้แต่ละ epoch มี baseline ที่ตรงกันค่ะ และสุดท้ายเราจะตัด epoch โดยใช้ฟังก์ชัน mne.epoch และใส่ argument ตาม variable ที่เราเซตไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ จากนั้นเราก็จะ plot output ออกมาดูค่ะ เพื่อดู data หลังจากที่เราตัด epoch แล้ว โดย unepoch data มีแกน x เป็น time ในหน่วย second แกน y เป็น EEG และ ExG channel ส่วนภาพทางขวามือเป็นภาพ Data หลังจากที่เราตัด epoch แล้ว จะเห็นการ segmentation ของ Data อย่างชัดเจน และมีแกน x เป็น epoch number ไม่ใช่ time ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการทำ artifact removal หรือ artifact rejection หนึ่งในวิธีที่ใช้อย่างแพร่หลายคือ Independent Component Analysis หรือ ICA ICA เป็น Signal Processing Algorithm ที่สำหรับแยกแยะ sources ของ signal ที่ถูกเก็บมาจากเซนเซอร์ โดย ICA ขึ้นอยู่กับ assumption ว่าสัญญาณมาจาก sources ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน หรือ independent ต่อกัน ดังนั้นจะเห็นได้ว่า ICA สามารถใช้ apply กับสัญญาณอะไรก็ได้ ไม่จำกัดแค่ EEG นะคะสำหรับการ apply ICA เข้ากับ EEG data จะเป็นการแยกสัญญาณสมองออกจาก artifact อื่น โดยการวิเคราะห์ sources ของสัญญาณ ว่ามาจากเซนเซอร์หรืออิเล็กโทรดบริเวณใด โดยจำนวน ICA component จะมีค่ามากที่สุดได้ตามจำนวนอิเล็กโทรดที่เรามี โดยใน tutorial นี้เราจะเลือก 70 ICA components เพราะ dataset นี้มี 70 electrodes ทั้งนี้จำนวน component ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากแยกละเอียดแค่ไหน จากนั้นเราจะทำ ICA โดยใช้ฟังก์ชัน mne.preprocessing.ica และใช้ฟังก์ชัน ica.fit เพื่อ apply ICA เข้ากับ EEG data แล้วเราก็ plot ICA components ออกมาดู โดยใน Slide นี้จะโชว์แค่ component แรก ๆ เพื่อสะดวกในการทำเป็นตัวอย่างนะคะสำหรับ artifact collection โดยใช้ ICA จะเห็นว่า component แรกๆจะเป็น component ที่ weight เยอะใน EEG data เช่น blink หรือการกระพริบตา หลังจากนั้นเราจะ plot component ที่เราสนใจโดยใช้ฟังก์ชัน plot properties ในที่นี้เราอยากดู blink เราก็จะเลือก ICA ที่ 000 สำหรับ blink จะเห็นว่ามีค่าสัญญาณมาจากบริเวณด้านหน้า ทั้งนี้อย่าลืมนะคะ ICA ที่ 000 เพราะว่า Python เป็น zero indexing นะคะ โดยในกราฟจะมีแกน x เป็น time และแกน y เป็น epoch segment หรือบ่งชี้ว่าเป็น epoch ที่เท่าไหร่ หลังจากนั้นเราจะมาเลือก exclude ICA component ที่เป็น blink artifact ออกไป และใช้ฟังก์ชัน plot overlay เพื่อเปรียบเทียบ data ก่อนและหลังการ exclude ICA component ค่ะ แล้วเราจะได้ output ออกมาหลังจากการ exclude components สีแดงคือสัญญาณก่อน ICA และสีดำคือสัญญาณหลัง ICA ค่ะ ขั้นต่อไปเราก็จะ apply ICA เพื่อทำ artifact correction ค่ะ การทำ apply ICA เป็นการเอา ICA component ออกไป ไม่ใช่การเอา EEG data ออกไปนะคะ จึงเป็น artifact correction ไม่ใช่ artifact rejection และนี่จะเป็นการเปรียบเทียบก่อนและหลังการ apply ICA ค่ะ จะเห็นได้ว่า Data มีความ clean มากขึ้น แล้วไม่มี blink artifact แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายของ pre-processing คือการทำ artifact rejection โดยวิธี threshold rejection ค่ะ วิธีนี้เป็นการ reject epoch ที่มีค่าเกิน threshold ที่เราตั้งไว้ มาถึงขั้นตอนการ plot EEG data การ plot EEG data ที่ pre-process แล้วมีหลายแบบตามที่อาจารย์ชอนได้กล่าวไปแล้วก่อนหน้านี้ในเลคเชอร์ก่อนหน้านี้นะคะ โดยใน tutorial นี้เราจะพูดถึงแค่การ plot จากการหาค่าเฉลี่ยของ data จาก multiple trials ซึ่งก็คือ event related potential หรือ ERP นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเราจะ plot topographic map เพื่อโชว์ ERP ที่แตกต่างกันตามการกระจายตัวของ electrodes จากนั้นเราจะเลือก plot channel ที่มี ERP ที่เราสนใจมาใช้เป็น neural index สำหรับ cognitive processes ที่เรากำลังศึกษา ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราสนใจ O1 OZ O2 ERP บริเวณ O1 OZ O2 จะเป็น neural index หรือ marker ของ visual processing ค่ะ ถ้าเราเห็น activation ของ ERP บริเวณนี้ก็แปลว่าตอนนั้นมีการ activation ของ visual processing อยู่ค่ะ โอเค โดยสรุปคือ tutorial นี้ครอบคลุม basic EEG pipeline สำหรับการวิเคราะห์ ERP เช่น pre-processing ICA artifact rejection artifact correction epoch และการ plot ICA เอ้ยขอโทษค่ะ และการ plot ERP หรือ event related potential ขอบคุณค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะคะ กับทั้ง teachers แล้วก็ TA ทั้งหลายค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ